สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำคลิปโดยใช้ไพ่สำรับนี้เลยนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะใช้พวกนี้ไปก่อนนะคะ ด้วยความที่ห่างหายมาประมาณ 3-4 วันแล้วมั้งคะ ก็กำลังจะเข้าที่เข้าทางแล้วเนาะ อีกสักนิดนึงเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เพิ่งจะติดตั้งอินเทอร์เน็ตได้เมื่อวาน เขาเพิ่งว่างที่จะมาติดตั้งเน็ตให้ จะได้แบบมีการอัปเดตที่อัปโหลดคลิปนะคะ ได้อย่างรวดเร็วเนาะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ที่กดไลค์กด Subscribe กับช่องกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณผู้ที่เป็นสมาชิกเก่าใหม่นะคะ แล้วก็สำหรับผู้ที่จะดูส่วนตัวนะคะ ก็จะน่าจะประมาณหลังวันที่ 10 กลางๆ ครึ่งๆกลางเดือนนะคะ หัวข้อในใจเราตอนนี้เนาะ ซึ่งเอาเป็นหัวข้อเกี่ยวกับความรู้สึกนึกถึงจากอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำคลิปมาหลายวัน ถือว่าเป็นการดูความรู้สึกของอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอดูสถานการณ์ทั่วๆไปก่อนนะคะ โอเค คิงดาบ คิงดาบ แฮงแมน โอ้ ชัดเลย ชัดเลยว่าไม่ชัดนะคะ 2 เหรียญ The Fool The Star แล้วก็ 10 ดาบ เห็นใช่ไหมคะ 10 ดาบ โอเค ประมาณนี้เนาะ King ดาบ Hangman 2 เหรียญ The Fool The Star 10 ดาบนะคะ อาจจะเป็นชาวกุมนะคะ เป็นชาวธาตุลมสูงมาก มีพลังงานที่เป็นชาวธาตุลมที่เด่นชัดนะคะ หรือทั้งคู่นะคะ เป็นชาวธาตุลมเนาะ อาจจะเป็นกุมนะคะ ราศีกุมนะ ชาวธาตุน้ำก็มีนะคะ พิจิกอะไรแบบนี้นะคะ แต่เด่นๆคือเป็นชาวธาตุลม กุมมิถุนตุล อันนี้คือเด่นมากเลยนะคะ สถานการณ์ก็คือคบคุยคนที่เป็นม่าย มีตำหนิ มีลูกติดได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายเนาะ แต่พลังงานเป็น masculine สูงก็คือไม่ฝั่งใดก็ฝั่งหนึ่ง นี่คือเราดูตามสถานการณ์นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้ยังต้องเหมือนต้องโฮกันไปเรื่อยๆ ประคับประคองกันไปในทิศทางที่ยังไม่ชัดเจน หรือว่ายังไม่สามารถชัดเจนได้นะคะ ก็ต้องทนอยู่แบบนี้ไปก่อน ถ้าตามสถานการณ์ตอนนี้คือทนอยู่ เหมือนทนอยู่แล้วก็เหมือนปล่อยให้มันเป็นแบบ ชัดเจนไม่ได้ แต่ก็ยังไม่ได้พัฒนาอะไรไปมากกว่านี้นะคะ มันดูเหมือนแบบว่าสถานการณ์นี้คือ เป็นสถานการณ์ที่ติดต่อกันบนโลกออนไลน์ สื่อสารบนโซเชียลนะคะ เหมือนมีความว่างเปล่า เหมือนจะไม่ได้ take care กันเท่าที่ควรนะคะ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้กลายเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่พัฒนา ว่างเปล่า ไม่ชัดเจน แล้วก็ถูก แขวนไว้นะคะ แล้วก็ได้แต่ดูกันบนโลกออนไลน์โซเชียล สอดส่องดูกัน เขามีการสอดส่องคุณ คุณมีการสอดส่องเขานะคะ ถ้าหากมีการบล็อกทางใดทางหนึ่ง มันก็ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีความนึกถึงคิดถึงแบบ thinking about you thinking of you นะคะ ไม่คุณก็เขานะคะ ที่จะมีพลังงานที่เป็นแบบนี้นะ อยากพูดอยากสื่อสาร มันเหมือนในใจอ่ะ มันสื่อสาร มันนึกถึง แต่ว่าไม่ได้พูดออกไป ไม่ได้แบบคุยกันนะคะ ขาดการติดต่อสื่อสารได้แบบเป็นตัวอักษรหรือว่าโทรนี่คือไม่มีการติดต่อสื่อสารนะคะ แล้วก็ฝั่งพลังงานที่เป็นผู้หญิงนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงมาดูคุณก็เป็นประเภทที่แบบว่าอ่ะกับคนนี้คุณมีน้ำตาพอสมควรนะคะ ก็คือกลายเป็น10ดาบนะคะ กลายเป็น10ดาบไปแล้ว อยากปล่อยวาง อยากละความสัมพันธ์นี้ แต่ก็ยังมีความนึกถึงคิดถึงอยู่ตลอดเวลาเขาเองก็เช่นกันในเรื่องนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าความสัมพันธ์นี้ จะเรียกได้ว่า มีการให้การรับที่ไม่เท่าเทียมกัน นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครยังไงนะคะ หรือว่ามีความคิดที่ไม่ได้คิดคล้ายกัน ไม่ได้ balance กันนั่นเองนะคะ อาจจะมีความต่างตรงนี้ได้ แต่ไม่รู้ว่าต่างอะไรนะคะ อาจจะเป็นระยะทางได้นะคะ อาจจะเป็นต่างระยะทาง ต่างภูมิภาคนะคะ ต่างพื้นที่ ต่างที่อยู่อาศัยที่ไม่ใช่บ้านเดียวกันนะคะ หรือไม่ใช่คนในพื้นเพเดียวกัน คือมีความต่างไปเลยต่างอะไรก็ได้ให้คุณไปเปรียบเทียบเอานี่คือสถานการณ์ที่เป็นอยู่ เอาง่ายๆสั้นๆก็คือ 1 ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกัน 2 เจ็บกับความสัมพันธ์นี้ไม่อยากไปต่อแต่ก็อยากไปต่อ 3 พัฒนายังไม่ได้ชัดเจนยังไม่ได้คาราคาซัง เอาแน่นอนไม่ได้ ได้แต่คิดถึงกันอยู่ไกลๆนะคะ 4 ก็คือไม่ได้ treat ความสัมพันธ์ความรู้สึกที่ดีต่อกัน ไม่ได้ treat ดีๆนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยเรามาขอดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณเลยนะคะ เพราะว่าเราดูสถานการณ์เรียบร้อยแล้วนะ โอ้สองดาบ มันเป็นเหมือนความชัดเจนเลยว่าไม่ชัดเจนนะคะ ควีนดาบ คนเหมือนกันมาเจอกันอีก อาจจะตำหนิทั้งคู่ 7ไม้เหมือนที่พูดไปเลย เหมือนอยากไปต่อแต่ก็ไม่อยากไปต่ออะไรประมาณนี้นะคะ 3เหรียญ เหมือนมีโอกาสบางอย่าง จะมีนะคะ ใช้ว่าจะมีควีนเหรียญ โอเค โอเค6เหรียญเหมือนจะมีโอกาสนะคะ เหมือนจะแต่ไม่ใช่ทุกคู่ทุกคนเนาะ คือ เขาคิดรู้สึกยังไง เขายังตัดสินใจไม่ได้จริงๆนะคะ2เหรียญก็ขึ้นข้างบน แล้วก็2ดาบอีก เขายังตัดสินใจกับความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ แต่ถามว่าอยากไปต่อไหม อยาก ยังอยากประคับประคอง แล้วก็ฝ่าฟันไปอยู่ เพียงแต่ว่า วิธีการของเขาอาจจะไม่ได้มาอธิบาย ไม่ได้มาแบบ <coughs> ต้องมาแบบให้เรารับรู้กระบวนการทางความคิดของเขาว่าเขาจะทำยังไงต่อไป เขาคิดอะไรอยู่ คือเขาไม่ใช่คนที่จะมาโอ้อวดอธิบาย เพิ่มเติมอะไรให้เรารับรู้ มันก็เลยกลายเป็นว่าเงียบ ไม่มีความเข้าใจ ไม่มีการสื่อสาร ไม่ใช่ใจคุยใจนะคะ คนนี้ใช้ตรรกะเหตุผลมากเลยนะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำหรือว่าธาตุดินก็ได้นะคะ แล้วก็ ที่พูดถึงชาวธาตุลมอาจจะเป็นคนทั้งนี้นะคะ สามารถที่จะ reverse กันได้ อาจจะสลับกลับฝั่งกันนะคะ แล้วก็เขาก็มองว่าคุณและเขาเนี่ยเป็นไม้เบื่อไม้เมากัน ก็คือขิงก็ราคาก็แรงได้ แล้วแต่ความสัมพันธ์นะว่าใครเป็นแบบไหนนะคะ หรือคนที่มีความคล้ายกัน หรือมีอะไรที่มีความต่างที่มีความเหมือนกัน มีตำหนิเหมือนกันนะคะ แต่ว่าความ นิสัยบางอย่างจะแตกต่างกันไปคนละขั้วอะไรประมาณนี้นะคะ แต่โดยรวมคือ แตกต่างที่ลงตัวอะไรประมาณนี้ เขาก็มองว่าจริงๆอ่ะ มันก็พอเป็นไปได้ คือเขาไม่อยากแบบ ถ้าพูดถึงนะ เอาแบบง่ายๆนะคะ ไม่อยากชิงสุกก่อนห่าม ไม่อยาก ได้ความสัมพันธ์ที่มันฉาบฉวย อันนี้คือแบบเข้าใจง่ายนะคะ ซึ่งถามว่ามีโอกาสอะไร มีโอกาสที่จะได้อะไรสักอย่างเป็นการ ไม่ได้ take action แต่เป็นทางความรู้สึกที่ปิ้งคิดเหมือนแบบว่าเขาเองคิดไอเดียอะไรได้นะคะ จะมีการหยิบยื่น แต่เราไม่รู้ว่าคืออะไรนะ แต่ทั้งนี้อาจจะใช้เวลา บางคนบอกว่าไม่ได้ติดต่อกันเป็นเดือน หรือว่าหลายวันนานเกินไปผิดปกติ มันก็จะมีโอกาสยืดเยื้อออกไปก่อน ซึ่งต้องรอไปก่อน แต่ถามว่ามีโอกาสไหมมี ไม่ได้หมายความว่าทุกคนนะคะ มันแล้วแต่พลังงานที่จะเจอเนาะ ซึ่งความคิดความรู้สึกเขาอะคือตอนนี้เราไม่แน่ใจ เราไม่รู้ เราจะไม่พูดนะคะ ซึ่งคุณเองก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ ดังนั้นไพ่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะบอกทั้งหมด เอาเป็นว่าเขามีบางสิ่งบางอย่าง หรือว่ามี plan มีแผน นะคะ ที่คิด จะทำอะไรบางอย่าง เป็นการ offer เป็นการเสนอ แต่มันจะช้านะคะ ก็จะประมาณนี้ ซึ่งตามที่ดูคือ เขาค่อนข้างจะออกแนว มันไม่ใช่เชิงเก็บตัว แค่เป็นคนที่ไม่ค่อยพูด แต่ถ้าได้พูดคือเจ็บต่อยหนักได้นะคะ หรือว่าพูดแล้วไม่เข้าหูคือมันผิดปกติบางทีจนแบบ คนที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา แต่พอพูดทีคือก็เจ็บอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือตามหน้าไพ่เนาะ อันนี้คือความรู้สึกเขาที่มีมันเหมือนเป็นความรู้สึกที่อยู่ข้างในที่เขากำลังคิดและจะทำอะไร เพียงแต่ว่ายังไม่ได้ทำ เพราะว่ามันอาจจะใช้เวลาและช้าเนาะ คุณเองก็ เขาก็มองว่าคุณเนี่ยก็สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตนเองอยู่แล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่ง คุณไม่ได้แสดงความอ่อนแอ คุณไม่ได้แสดงว่าตัวคุณเนี่ยต้องการเขา เขาก็เลยมองว่าคุณอยู่ได้ เขามั่นใจมากเพราะว่ามีควีนเหรียญเกิดขึ้น เขาก็มองว่าคุณเนี่ยสามารถที่ ไม่ได้มาตามเขา ไม่ได้มาจุกจิกจู้จี้ อันนี้คือสิ่งที่เขาชื่นชอบอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าความสัมพันธ์อาจจะช้าด้วยความที่ต่างคนต่างเคยมีตำหนิ หรือตัวเขามีตำหนิมาก่อนนะคะ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยต้องคิดไต่ตองพิจารณาเพื่อที่จะตัดสินใจว่าจะทำยังไงเนาะ อันนี้มันเหมือนเป็นแบบว่าใช้เวลานะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดู สรุปภาพรวมเลยดีกว่า เพราะว่า ความสัมพันธ์นี้นะเรายังไม่ได้ อันนี้เท่าไหร่เนาะ แต่ว่าความรู้สึกเขาเราได้ไปแล้วนะคะ ความรู้สึกเขาที่มีต่อเรานะ มันเหมือนเป็นคลิปอัปเดตความรู้สึกเขานะคะ อ่ะ อันนี้เราใช้ไปแล้วเราไม่ใช้กลับนะคะ วางไว้อีกที่หนึ่งแล้วกัน พอเราใช้ไปแล้วเนาะ อ่ะ เรามาดูสรุปคุณและเขาเลยดีกว่า 10 เหรียญ 10 ถ้วย ว้าว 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 เราจะดูสรุปไพ่นางฟ้าด้วยนะ 1 ถ้วย อันนี้คือสรุปคุณและเขานะคะ ไม่ว่าคุณจะมาดูเมื่อไหร่ก็ตามนะ The Sun ว้าว The World โอ้ ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นชัวร์หรือว่าคนที่อยู่มีระยะทางนะคะ 9 เหรียญ โอเค อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ดูหน้าไพ่ไปก่อนนะ ดูซิว่าเราจะ <coughs> คิดเหมือนกันหรือเปล่า อ่ะ ขอดูไพ่นางฟ้า <coughs> 5 ใบนะคะ Playfulness Healing Family Issues นะคะ Heart to Heart Conversation เหมือนที่เราพูดไปเลย เพราะคุณไม่ได้ใช้ใจคุยกัน ใช้แต่กระแสอะไรก็ไม่รู้นะคะ คิดบวกนะคะ คิดบวกนะ ไพ่คิดบวก The last card นะคะ Deception โอเค ถ้าไม่คิดบวกมีโอกาสที่จะยืดเยื้อหรือว่าไม่สมหวังได้นะคะ เราไม่อยากจะมาเลี้ยงไพ่ว่า อย่างนั้นอย่างนี้หรือเอาพูดตรงๆตามหน้าการ์ดละกันก็คือ อ่ะ มาฟังกันเลยนะคะ บทสรุปนะคะ ภาพรวมแล้วจริงๆอ่ะมันดีนะคะ มีความมั่นคงต่อความสัมพันธ์ จากที่เคยบอกว่ามีการให้การรับที่ไม่เท่าเทียมกัน มีโอกาสในอนาคตที่จะมีการให้การรับที่เท่าเทียมกัน เหมือนต่างคนต่างมาถึงจุดที่ balance กันได้แล้ว เหมือนลงตัวกันนะคะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์กระปรี้กระเปร่าขึ้น มีความแบบอยากพัฒนา มีความรู้สึกว่าผูกพันอบอุ่น มีความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นครอบครัว เป็นหนึ่งเดียวกัน มันเป็นอารมณ์ของคนสองคนที่กลายเป็นหนึ่งเดียวละ จากที่ไขว้เขวจากที่ไม่ชัดเจน จากที่ ดูทรงแล้วมันอะไรช้าไปหมด แต่พอถึงจุดนั้นที่มัน เอาง่ายๆที่คุณได้เจอกันที่คุณได้สานสัมพันธ์กันต่อมันจะไปเร็วนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ มีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้จะมีคอมมิชเมนต์เกิดขึ้นในอนาคตนะคะ เพราะว่าคุณและเขาเนี่ยมีความที่ ชัดเจนทางความรู้สึกตรงที่มันมีความมั่นคงนะคะ แล้วก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตต่างคนต่างไปแกล่งมาละ นะคะ แล้วก็มาโคจรพบกัน อาจจะนะคะ บางคนที่ไม่ค่อยได้คุยกัน ไม่ได้หมายความว่าหมดรักหรือหมดเยื่อใยเพียงแต่ว่าเอาเวลาไปเหมือนไปแสวงหาสิ่งที่มันเป็น priority สำคัญ ในเรื่องของการเงินการงานอะไรประมาณนี้ได้นะคะ แล้วก็จะมีโอกาสโคจรกันเนาะ แล้วก็ ถ้าเป็นไพ่นางฟ้าบอกว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ให้ตัวเรานะ กลับมามองตัวเรา แล้วก็มีความสุขกับตัวเองให้ได้สักก่อนนะคะ อันนี้มันเหมือนเป็นการบอกไปในตัว ส่วน อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าหากเรามีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะคะยังไม่ต้องไปคุยกับใคร แล้วก็เชื่อว่าเขาน่าจะมีปัญหาในตอนนี้ เขาก็เลยไม่ได้คุยกับเราด้วยเช่นกัน อันนี้ให้ไปสาสางไปเคลียร์ใครเคลียร์มัน เหมือนเคลียร์ energy ของตัวเอง เขาเองก็เช่นกันนะคะ แล้วพยายามใช้ใจและใจกับสถานการณ์นี้ ถ้าหากได้มีโอกาสคุยกัน มีโอกาสติดต่อสื่อสารหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ พยายามใช้ใจละกันเนาะ เพราะว่าเหมือนที่เราพูดไปตั้งแต่แรกว่าไม่ได้ใช้ใจคุยกันเลยนะคะ ใช้แต่กระแสจิต ใช้แต่อะไรก็ไม่รู้คุยกัน ใช้ใจนั่นหมายความว่า พอเราใช้ใจคุยกันอ่ะ มันก็จะไม่มีอะไรมาแคลงใจ ต่อให้คุยกันบ้างไม่คุยกันบ้าง มันจะมีความเข้าใจกัน เขาบอกว่าให้คิดบวกไว้ คิดบวกทำบวกกับชีวิต ความสัมพันธ์นี้ถ้าคุณคิดลบไป หรือว่าคิดไปเอง คิดไปก่อน คิดแทนนะคะ มีโอกาสที่จะไม่สมหวัง เอาเป็นว่าถ้าหากคิดบวก คิดดี คิดดีนะคะ หรือว่าคิดที่แบบโอเค มันก็มีโอกาสสมหวังดังนั้นไพ่นะคะ กับการกระทำที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน หรือในอนาคตที่คุณจะดำเนินการในความสัมพันธ์นั้นนะคะ มีโอกาสที่จะดีไปเลยกับไม่ดีแค่นั้น มี2อย่างมันขึ้นอยู่กับการ กระทำของเรานั่นเองนะคะ โอเค คลิปนี้นะคะ เป็นการอัปเดตความรู้สึกและบทสรุปคุณและเขานะคะ อันนี้คือชื่อคลิปนะ อัปเดตความรู้สึก บทสรุปคุณและเขานะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณผู้ที่ไม่เลื่อนผ่านโฆษณานะคะ ถือว่าเป็นค่าครูไปในตัวนะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย